ยิ่งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ของจังหวัดมหาสารคามขอเชิญพุทธศานิกชนคนมหาสารคามร่วมพิธีเททองหล่อพระกันทรวิชัยรุ่นพิเศษ150 ปีมหาสารคามวาระเฉลิมฉลอง150 ปีการสถาปนาเมืองมหาสารคามวันพฤหัสบดีที่ 2 เมษายน 2558 ณ ลานพระประธานกันทรวิชัยหน้าศาลากลางจังหวัดมหาสารคามหลังเก่าเข้มขังด้วยมวลสารแผ่นทองจานอักขระจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชและเกจิอาจารย์ดังทั่วทั้ง 77 จังหวัดติดต่อสอบถามและเช่าบูชาได้ที่สำนักงานจังหวัดมหาสารคามศาลากลางจังหวัดมหาสารคามโทร 043 777 356 043 777 356